Check it out. Check, check, check it out.
Three,
ค่ะสวัสดีค่ะ
two,
พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับนะคะ
one.
Ford RMA สาขาพระราม 5 นะคะ กับนะคะ Ford นะคะ Ranger นะคะ XLS นะคะ Double Cab 4 ประตูตัวนี้กันเลยนะคะ มาด้วยเครื่องนะคะ 2.0 นะคะเทอร์โบเดี่ยวนะคะกำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 ค่ะ ชุดแต่งใหม่นะคะ ไฟนะคะ real time light แบบนี้นะคะหล่อๆแบบนี้กันเลยนะคะ ส่วนด้านหน้านะคะยังเป็นกระจังหน้านะคะ ขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ ช่วยระบายความร้อนนะคะ ได้เป็นอย่างดีนะคะ สำหรับห้องเครื่องนะคะ ช่วยระบายความร้อนนะคะ แล้วก็ไฟด้านหน้านะคะ เป็นไฟ LED นะคะ แบบนี้นะคะ C cam นะคะ เราก็มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ เพิ่มเข้ามานะคะสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็ Ford นะคะของเรานะคะ มีแอปพลิเคชันนะคะ สามารถนะคะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือของคุณลูกค้าได้เลยนะคะ กับ Ford Plus นะคะสำหรับ Ford Plus นะคะใช้งานนะคะสามารถเปิดนะคะ เปิดปิดรถนะคะ สั่งสตาร์ทรถนะคะ เปิดแอร์ได้ด้วยระบบ Ford Plus นะคะ แล้วยังสามารถนะคะช่วยเช็คระยะนะคะ การเข้าศูนย์บริการนะคะ แล้วก็เช็คตำแหน่งรถได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนทางด้านข้างกันนะคะ ช่วงล่างด้านล่างของเรานะคะ จะเป็นแบบ coil spring นะคะ อิสระแบบปีกนก 2 ชั้นนะคะ แล้วก็ยางนะคะ เป็นยางนะคะขนาดนะคะ ยางนะคะ 17 นิ้วนะคะ 255 นะคะ ทับ 70 นะคะ R17 นะคะ แล้วก็นะคะจะเป็นแม็กนะคะแบบนี้นะคะ 6 ก้านนะคะ ส่วนทางด้านกระจกมองข้างนะคะ มีขนาดใหญ่นะคะ สามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ แล้วก็ไฟนะคะเลี้ยวจะเป็นไฟ LED ให้เข้ามานะคะ บันไดนะคะจะเป็นบันไดนะคะ มีบันไดเหยียบข้างนะคะ ขึ้นลงรถได้สะดวกนะคะ แล้วก็สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง 300 กิโลกรัมนะคะ ส่วนช่วงล่างด้านล่างนะคะ จะเป็น โช้คนะคะ โช้ค monotube นะคะ จะเป็นอยู่นอกชัสซีนะคะ สามารถ ทำให้ช่วงฐานล้อกว้างขึ้นนะคะ แล้วก็เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีแหนบให้ทั้งหมด 5 แผ่นนะคะ แล้วก็ส่วนด้านน้ำมันนะคะ เราสามารถบรรจุนะคะ ถังน้ำมันบรรจุได้ 80 ลิตรนะคะ แล้วก็มีบันไดเหยียบข้างให้ด้านข้างแบบนี้นะคะ สามารถขึ้นลงรถได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ลดความ เสี่ยงในการลูกค้าบางท่านเหยียบล้อขึ้นนะคะ สามารถเกิดอันตรายได้ เรามีบันไดข้างแบบนี้เพิ่มขึ้นเข้ามาให้ลูกค้าได้สะดวกสบายในการขึ้นลงนะคะ กระบะได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ส่วนด้านท้ายนะคะ เรามีกล้องนะคะ มองหลังแบบนี้เพิ่มให้ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ชุดแต่งแบบนี้สวยๆนะคะหล่อๆแบบนี้นะคะ กับราคานะคะ 889,000 บาท หรือจะเลือกรับนะคะ ส่วนลดพิเศษนะคะ 100,000 บาทกันไปเลยนะคะ สนใจนะคะ แคมเปญนี้โปรโมชั่นนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาหากับชลินขายฟอร์ดได้นะคะ ที่เบอร์นะคะ 0825091259 นะคะ หรือจะ walk in เข้ามาพบเจอกันได้นะคะ ให้ชลินได้ มีโอกาสได้บริการลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ Ford RMA สาขาพระราม 5 นะคะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ